มาค่ะกินขนมจีนกัน วันนี้มีสองคนกินสองถ้วยนะคะ นี่ของคุณภรรยาค่ะกินเยอะหน่อย มีถั่วงอกด้วยนะคะ คุณสาค่ะของคุณสากินนิดนึง เดี๋ยวนอนไม่ได้ไม่นิดแล้วค่ะก็เยอะเหมือนกันสองหัวขนมจีน ยังเหลือพรุ่งนี้ตักไปให้เพื่อนนะคะ เพื่อนที่ทำงานจ้าโอ้โห จะไปให้เพื่อนกินจ้ะ ทำเยอะไม่ได้ทำน้อยนะคะ ทำเยอะแยะเลยแต่ผักไม่ค่อยมีอันนี้ชีฝรั่งค่ะกินได้ ซาลารี บ้านเราเขาเรียกอะไรเนาะ ต้องใส่เหรอที่ใส่ยำนะคะ อร่อยค่ะอร่อยอีกแล้ววันนี้ ชอบมาก คนอีสานก็ชอบของอีสานแหละค่ะ สาวกินโป้มมากินของอีสาน กินอย่างอื่นไม่อุ่นท้อง อย่างอื่นบ่แซ่บบ่นัวบ่อร่อย ทำอย่างนี้รสชาติของเราเองค่ะ ปลาแดกใส่นิดนึงไม่ใช่หลายเดี๋ยวโมกินน้ำอะไรเพื่อนเป็นคนไทยจ้ะ ไทยแท้บางกอกเป็นหมอทิ้งอาชีพมาอยู่กับสามี <laughs> เอ้ยเนาะ สามีฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งมันไม่ได้พารวยนะมาหาเองนะพี่น้อง อย่าฝันนะคะ ทุกคนอย่าคิดว่าผัวฝรั่งจะรวยทุกคนไม่ได้รวยทุกคนนะคะ อยู่บ้านเรามีความสุขแล้ว อยากกินอะไรก็ได้กินอยู่นี่โอ้โหลำบาก หนาวก็หนาวร้อนก็ร้อน ไม่ธรรมดาค่ะเอาค่ะ ไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีจ้าเดี๋ยว เรื่องเล่าตอนต่อไปเดี๋ยวเล่านะคะวันนี้ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสเลย ต้องทานข้าวกับคุณสาก่อนค่ะ ไม่ดีใจ